อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หนูชื่อเด็กหญิงปัญญากรสังทองเลขที่สิบเจ็ดค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Thanyatorn Bobthong เลขที่สิบเอ็ดค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพรณภาชิกันกล้าเลขที่ยี่สิบค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงไอริธิบาลเลขที่ยี่สิบ
หนูชื่อเด็กหญิงนุราศิกอยาคอเลขที่สิบหกค่ะ
การศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ที่เริ่มจากสมัยรัชกาลที่ หก ได้นำเอาสุโขทัยเป็นอาณาจักรเริ่มแรกของไทย และมีภาพความต่อเนื่องของผู้ปกครองและภาพวิถีชีวิตของผู้คนจากสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี มาถึงรัตนโกสินทร์
การตั้งถิ่นฐานของอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบน ครอบคลุมพื้นที่ส่วนล่างของลำน้ำยม น่าน ปิง และวัง กลุ่มคนส่วนใหญ่ในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่คงเป็นคนไทย ได้สั่งสมความเจริญและความเข้มแข็งจนสามารถก่อตั้งเป็นรัฐอิสระได้ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พร้อมกับรัฐไทยในกลุ่มนั้น สุโขทัยก่อนการสถาปนาเป็นรัฐอิสระมีพ่อขุนนามนำถุมเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ ภายหลังจากพ่อขุนนามนำถุมสิ้นพระชนม์ลง ได้มีการยึดครอง ยึดการปกครองเมืองไว้ แต่พ่อขุนผาเมืองได้ร่วมมือกับพ่อขุนบางกะหาวยึดสุโขทัยกลับคืนมาได้ และได้อภิเษกให้พ่อขุนบางกะหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองสุโขทัย
การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงมีจำนวนทั้งสิ้น เก้า พระองค์ ได้แก่ หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สอง พ่อขุนบานเมือง สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สี่ พระยาเลอไทย ห้า พระยาหัวน้ำถุม หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง แปด พระมหาธรรมราชาที่สามสอยลือไทย เก้า พระมหาธรรมราชาที่สี่บรมบาล ได้เริ่มปกครองตั้งแต่พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และสิ้นสุดในพศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และสามารถทำให้อาณาจักรสุโขทัยเติบโตมั่นคงได้โดย อาศัยปัจจัยต่างๆ ได้แก่ความสามารถในการทำสงครามของกษัตริย์ พระราชวงศ์ และความสามัคคีในหมู่ขุนนาง ความสามารถในการดำเนินนโยบายกระชับความสัมพันธ์กับรัฐใกล้เคียง ความเอาใจใส่บำบัดทุกข์บำบัดสุขให้แก่ประชาชน
พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย การปกครองแบ่งได้เป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง ปกครองแบบปิตาธิปไตย แบบพ่อปกครองลูก สอง การปกครองแบบธรรมราชา การจัดระเบียบการปกครองแบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่ การปกครองส่วนกลาง และการปกครองส่วนภูมิภาคหรือหัวเมือง เมืองชั้นใน ได้แก่ ศรีสัชนาลัย สองแคว พระบาง พิจิตร กำแพงเพชร ชากังราว นครชุม ชั้นนอกได้แก่ แพร่ น่าน ปัว ชวา ลุมบาจา สาขา เวียงจันทน์ นครศรีธรรมราช ราชบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี แพร่ หงสาวดี ฉอด ความสัมพันธ์กับต่างชาติแบ่งได้เป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง ความสัมพันธ์ในลักษณะมิตรไมตรี สอง ความสัมพันธ์ในลักษณะที่ขัดแย้ง เศรษฐกิจ เศรษฐกิจของสุโขทัยประกอบด้วยทั้งภาคการผลิต การค้า ผู้ปกครองสุโขทัยมีการจัดสร้างสิ่งที่อำนวยประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของรัฐ อันนำมาซึ่งความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง สภาพสังคม โครงสร้างชนชั้นในสังคมประกอบด้วยชนชั้นผู้ปกครอง ชนชั้นผู้ถูกปกครอง สุโขทัยมีการจัดวางผังเมืองเป็นการระบบแบบชาวสุโขทัยเป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก
ภูมิปัญญาและวัฒนธรรม ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมสมัยสุโขทัยมีรากฐานการเป็นสังคมเกษตรกรรม ผสมผสานกับแนวคิดความเชื่อดั้งเดิม และวัฒนธรรมรัฐอื่นที่เจริญมาก่อนหน้านี้ ภูมิปัญญาสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของสุโขทัยที่ตกทอดถึงปัจจุบันคือ การประดิษฐ์อักษรไทยเป็นอันเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมไทย
ความเสื่อมสภาพของอาณาจักร อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจจนล้มสลายลงโดยมีมูลเหตุมาจากเหตุการณ์ภายในการรุกรานจากนอกอาณาจักร อาณาจักรสุโขทัยสิ้นสภาพเป็นรัฐโดยสิ้นเชิงเมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จขึ้นครองราชย์เมืองพิษณุโลกเมื่อ สองพันหก และทำให้พิษณุโลกมีฐานะเป็นราชธานีชั่วคราวของอาณาจักรอยุธยาในระหว่างการทำสงครามเชียงใหม่ หลังจากนั้นสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแล้วเจ้านายขุนนางสุโขทัยได้ย้ายไปรับราชการที่อยุธยา
พวกหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์